โอเคสายต่อไปครับพี่น้องนะครับมีครัวมีคนกลัว ได้เลิกเร็วนะฮะมาพูดเองเลยดีกว่านะสวัสดีครับ เป็ดเขียว
สวัสดีค่ะลุงทางคุณค่ะ
เออ
คือค่ะแล้วบอกโอเคก็พูดเท่าที่พูดได้นะคะ
ก็พูดไปที่พูดไปหลายๆเรื่องนั่นแหละเนี่ยเอาไหนๆเดี๋ยวลุงขุนทองจะชวนคุย วันเนี้ยทุกวันเนี้ยน้องหยกเรียน ชั้นอะไรอืม
มสองค่ะจะขึ้นมสาม
แล้วแล้วในชีวิตเราเนี่ยเราใฝ่ฝันว่า จะเรียนสาขาไหนมีวิชาเลือกไว้ในใจหรือยัง
ยังเลยมันแบบมันเคว้งไปหมดเลย
ถ้าจบม หกแล้วอ่ะ เอ้ยคุณต้องวางแผนเว้ยคุณต้องวางแผนถึงแม้มันจะเป็นการมโนการจินตนาการทำได้ไม่ได้มันก็อีกเรื่องนึงคุณต้องมี plan ใช่ไหมล่ะเออ อันนี้ทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่สองอ่าใช่ป่ะในลุงขุนจะพูดให้ฟังเออ
อ่ะ อ่ะ
เราสนใจอะไร
หนูสนใจสเปะสปะไปหมดเลยทั้งมีมันมีหลายด้านเลยที่หนูสนใจ
เฮ้ย ก็ก็ก็ยังอยู่ แสดงว่าเรายังค้นหาตัวเองไม่เจอสิใช่เปล่าล่ะ
ใช่
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าเราเอ้ย มันอาจจะขุนทองอาจจะถามเด็กวัยไปไหมมันมันผมเคยมีความคิดตั้งแต่วัยเด็กไงเห็นพ่อไปเล่นดนตรีก็อยากจะเล่นดนตรีเหมือนพ่อเออมันเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ก็เป็นลูกตำรวจทหารโตขึ้นมากูก็อยากจะเป็นตำรวจทหารเหมือนพ่ออะไรอย่างอย่างเนี้ยมันมีอุดมคติแบบวัยเด็กแบบวัยกลางคนแล้วก็แบบวัยแบบผู้ใหญ่อ่ะอืม
ค่ะ
แล้วเราอยากไปเป็นอะไรอยากไปเป็น
หนูก็ยังแบบคิดไม่ค่อยออกอ่ะมันแบบหนูเป็นคนแบบหาตัวเอง ไม่ค่อยเจออะหนูเพราะหนูก็สเปะสปะไปอ่ะตอนเนี้ยหนูยังหาไม่เจอเลย
เหรอ อืม ไม่เคยคิดเหรอว่าเฮ้ยโตมาคือฉันอยากจะเป็นนักการเมืองเอออะไรมีไหมมีไหมฉันอยากจะไปเป็นเกษตรกรฉันอยากจะเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเออมันต้องมีใช่ไหม
อ่าเคยคิดอยากเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีอยู่ค่ะ
คนเรามันต้องมโน เออ
เคยคิดแบบนั้นอยู่เคยคิดอยากเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีอยู่ค่ะ
อะไรนะ อ่าก็นี่ไงนะเออนี่ไง ก็ต้องดูหนังไซไฟใช่ไหมล่ะต้องดูหนังที่มันออกแนวฟิสิกส์ออกวิทยาศาสตร์หน่อยไอ้พวกประเภทโคลนนิ่งประเภท เซรุ่ม สำหรับ ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหม เออ แล้วเคยมองไปถึงตำแหน่งเจ้าคุณพระราชินีสนมไหม
<laughs> ไม่มีทาง
<laughs> ไม่มีทางนะฮะ เฮ้ยนะฮะ อยากเป็น
เกลียดมันด่า <laughs>
ดีไซเนอร์บ้างไหมอยากเป็นดีไซเนอร์บ้างไหม
เออถ้าดีไซน์โอเคก็ ก็ก็สนใจเหมือนกันแต่ว่าอยากแบบอยากพัฒนาเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากกว่าถ้าให้เลือกระหว่างสองอันนี้
อ๋อดังนั้นแล้วทุกวันนี้เราเราเรามีความสนใจในเทคโนโลยีอะไรบ้าง กะเข้าเข้าเข้าอินเทอร์เน็ตไปไปอะไรไหมมันก็ต้องเรียนวิทย์คณิตต้องหนักหนักหนักวิทย์คณิตหน่อยไหวไหม อืม
ไอ้วิไอ้คณิตนี่แหละตัวถ่วง <laughs>
ทุกวันนี้ลุงขุนทองยังไม่ได้เอาไปใช้หาอะไรเลยพายอายกกำลังสองให้กูเอาไปใช้ทำเฮียอะไรให้กูนั่งท่องอยู่นั่นแหละเฮียอะไรขายคณิต เออท่องเป็นบ้าเป็นบอไอ้เฮีย ไม่ได้ไปใช้อะไรสักอย่างเลย
คือ คือหลักสูตรมันไม่ได้สอนให้แบบ ให้แบบ ให้รู้สูตรคิดเป็นมันสอนให้จำซะส่วนใหญ่อะ
สอนให้จำโอ้
คือเขาไม่ได้สอนให้เด็กแบบคิดเป็นมากเท่าไหร่อะค่ะ
เออ
ที่หนูสังเกต
เออเฮ้ยเนี่ยแล้วเราเป็นคนที่มาอยู่ในแวดวงแวดวงถือว่าแวดวงการเมืองกันแล้วกันถึงมันจะเป็นกึ่งปิดกึ่งเปิดก็เถอะนะฮะเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้ว
อืม
น้องหยกเนี่ยสมมติว่า จะต้องอยู่ คนเดียวในอนาคตเนี่ยเห็นไอ้ระบอบมันเป็นแบบเนี้ยมันมันเคยมีความคิดอะไรไหม อยากเราอยากจะไป เปลี่ยนแปลงระบอบระบบ บ้าบ้าบ้าบอเนี่ยให้มันยังไงได้ยังไงเราเคยคิดไหม
ก็อยากเปลี่ยนค่ะแต่ก็แบบไม่รู้จะใช้วิธีไหนเพราะเลือกตั้งก็เข้าสภาจะหมดมันก็แบบ
เออถนนก็ไม่พอใช่ป่ะลงถนนก็ยังไม่พอใช่ป่ะ
ลงถนนคนก็ยังไม่พอหนูก็แค่คาดหวังแค่ว่าแบบ ในอนาคตข้างหน้า มันจะมีคนมากกว่านี้อีก หนูคาดหวัง
อืม
ให้แบบ มันไม่รู้จะวิธีไหนอะเพราะว่า ลงถนนก็ไม่นั่นแต่ว่าใต้ดินก็แบบ อันนี้หนูก็ทำไม่ได้เพราะว่าแบบ ยังอยู่กับแม่อยู่
ก็ก็ยังอยู่ใน control อยู่ยังต้องมีผู้ปกครองดูแลอยู่นะครับวันนี้ก็ไปสุดไม่ได้ถ้าน้องอยากจะไปมากกว่านี้นะก็เอาเท่าที่ขอบเขตและเพดาน
เอาเท่าที่หนูไหว
เออเอาเท่าเออถูกต้องเอาเท่าที่ไหวเท่าที่ไหวก็เห็นด้วยนะฮะ อืม อืม
เวลามีกิจกรรมหนูก็ขอแม่ไปอยู่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้แม่ก็ให้ละ
ไปชุมนุมนะ
ขบวนเสด็จวันที่สิบแปดนี้
ไปชุมนุมใช่ป่ะ
ได้ละ
เฮ้ยจองจอง
มีค่ะก็พยายามขอแม่
เดี๋ยวที่หายแล้วพูดดังในบ้านอีนี่มันอยู่ไหนวะเนี่ยไอเด็กคนนี้นะมันจะไปขบวนเสด็จมันจะไปเป็นตะวันสองหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอก
อ้าวตอนลุงขุนทองเห็นด้วยนะอันนี้ไม่ได้ยุนะเดี๋ยวป๋าเจียมหูผึ่งอีกนะฮะว่าผมยุเด็กไปโดนจับอีกเออ
อ่า ไม่มันไม่ได้ยุ มันแล้วแต่ความสร้างมันแล้วแต่อะไรของคนอยู่แล้ว
อันนี้เด็กมันจะไปเองนะอาจารย์นะนะนะ เราพูดเรื่องนี้
ฟังฟังฟังก่อน คือหนูอยากบอกทุกคนเลยว่า อย่าไปโทษคนที่เสนอไอเดียเขาแค่เสนอ
เออ
มันแล้วแต่คนว่าแบบ จะ ทำหรือไม่ทำมันก็แล้วแต่คนอยู่ดีอะสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับมวลชนประชาชน
เออ แล้ว หนูมองแบบเนี่ยเนี่ยแบบเยาวชนเนี่ยหนูคิดว่า ปัญหาเนี่ยมันจะแก้ได้โดยอะไรเนี่ย ไอ้ระบอบที่มันไม่เป็นระบอบกฎหมายไม่เป็นกฎหมายความยุติธรรมไม่มีพึ่งพาไม่ได้อย่างเงี้ย
ถ้าหนูมองต้นตอเลยนะหนูก็มองที่ระบอบกษัตริย์
อ่า
ซึ่งถ้าจะมันลงมันก็ยากเพราะอำนาจเงินที่มันได้อำนาจที่มันมีอ่ะ
มัน
มันมหาศาลเหลือเกิน
เออมันมหาศาลมันเข้าไปทุกซอกอนูไปทุกซอกเล็บตีนแล้วครับพี่น้องนะเออเอา
คือถ้าคิดในมุมมองของไอ้วชิราลงกรณ์นะหนูก็คิดว่าแบบถ้าหนูเป็นมันหนูก็ต้องยื้อให้มันสุดๆอ่ะให้กูได้อยู่นานที่สุด
นี่
ในระบอบนั้นอ่ะ
อืม
ถ้าหนูเป็นพวกมันอ่ะ
เออ
เพราะว่ากูยังต้องการผลประโยชน์จากพวกมึงพวกประชาชนอ่ะ
คือไอ้ที่มีอยู่เนี่ยไม่พอแดกเลยไอ้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันแดกไปวันละล้านมันยังไม่หมดเลย
ให้หนูมอง คือ หนูว่าในมุมมองคนที่มีตังค์อ่ะมันต้องการมีเพิ่มมีเพิ่มมีมหาศาลไม่รู้จักจบหรอก
เออ คือ
แล้วก็ใช้ฟุ่มเฟือยไปใช้สเปะสปะ
เออไม่มีได้มีความหมายอะไรนะเห็นชาวบ้านซื้อกูก็จะซื้อนะฮะเออ
อืม
เห็นประเทศอื่นเขาได้ขับกูก็ต้องสั่งมาขับมั่งเนี่ย
ใช่ อืมทั้งที่ไม่ใช่เงินมันแต่เป็นเงินประชาชนทั้งที่ประชาชนได้รับความยากลำบาก
หนูจะมาพูดอย่างนี้ได้ไงก็ก็จัดสรรมาเป็นงบประมาณ ให้สถาบันกษัตริย์แล้วไงเนี่ย ไปหาว่าพวกฉันไปปล้นอยู่ได้ยังไงนี่มันก็หาว่าอย่างนั้น
ก็เพราะว่าเงินงบประมาณนั้นอ่ะ มันตรวจสอบได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
นั่นไง
ตรวจสอบดิแม่งติดคุก
มันก็ไม่เห็นตรวจสอบได้
อืม
ถ้าคุณแน่จริงคุณมั่นใจว่ามันโอเคจริงทำไมคุณไม่ตรวจสอบได้ล่ะ
เออ
อืม
เออนะฮะ
ค่ะ
และ เดี๋ยวเนี่ยมสี่ห้าหกเนี่ยเขาจะต้องมีวิชาเลือกแล้วเลเลวิชาเลือกอะไรไว้ เรื่อง
ก็พยายามจะดูตอนมสี่อีกทีหนึ่งนี่แหละค่ะ
เออเลยเลยอืม
มสามมสามอีกทีนี่แหละค่ะว่าจะไปทางไหนดี
มสามมสามเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า เริ่มติวแล้วจะไปทางไหนนะก็ต้องดูดูไว้เผื่อเผื่อไว้หลายๆทางเลือกเอาที่ชอบเอาที่ชอบก่อนอันดับแรกถ้ามันไม่ชอบเนี่ยเรียนให้ตายหามันก็เหมือนข่มเขาวัวให้กินหญ้านั่นแหละนะมันไม่ชอบคนมันไม่ชอบ
อืม ค่ะ อืม อืม
อืม
เพราะการศึกษาไทยที่หนูเรียนอยู่ตอนนี้อ่ะ
ครับ
มันรู้สึกเหมือนเขาต้องการแค่งานจากนักเรียนไม่ได้ต้องการป้อนความรู้ให้นักเรียนเลยอ่ะ
อ่าเห็นนักเรียนเป็นแค่ ตัวส่งเสริมหน้าที่ของเขาเท่านั้นให้มีอาชีพหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่หนูที่หนูมองนะ
เออ
คือแบบ มันเหมือนแบบ แบบ เขาให้เด็กนักเรียนทำงานอ่ะและต้องการเพียงแค่งานอ่ะเด็กคุณได้ความรู้หรือไม่ได้ความรู้อ่ะ มันไม่ได้แบบเออเขาก็อาจจะสนใจแต่ว่าแบบ มันต้องการงานมากกว่าด้วยระบบระบอบกระทรวงที่มันเสริมมาให้เป็นอย่างนี้อะค่ะ
อืมเขาก็ออกแบบมาเป็นอย่างเงี้ยก็เรียนมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วเขายังไม่มีปัญหาด้วยพวกมึงมันมีปัญหากันวะแน่ ใช่ไหม
ก็รุ่นพวกหนูมันไม่ยอมกันไง
นี่นะฮะเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ยอมอะการ อะไรที่มันดู ว่าเป็นการเรียนการสอนที่ล้าหลังนะมันยังมีความล้าหลังให้เราเห็นอยู่ไหมยุคสมัยปัจจุบันที่หนูเจอเนี่ยลูก
ก็มีค่ะ
หลักสูตร
แต่ว่าส่วนส่วนใหญ่พวกความล้าหลังเนี่ยเกิดจากพวกครูรุ่นที่แบบค่อนข้างมีอายุแต่หนูพวกหนูกับเพื่อนสนิทอะชอบครูนิสิต
อืม
พวกครูนิสิตคือเขาจะแบบ คุยได้แล้วก็แบบเล่นได้
อ๋อมันมีความเป็นกันเองมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่เกรงถ้าเป็น
ใช่
ป้าแก่ๆใส่มองลอดแว่นมานี่มันดูน่ากลัวดูมันซีเรียสใช่ไหม
เขาสอนซีเรียสได้ไงครูที่แบบค่อนข้างมีอายุแล้วอะหรือว่าครูที่เป็นผู้ใหญ่อะ
อ๋อครูมนุษย์ป้านี่นะครูมนุษย์ป้านี่เขาจะสอนซีเรียสหน่อยนะคอยเออ
เออแล้วเขาก็ทำตัวเขาแบบทำให้เขาซีเรียสด้วยอะ
เออ
แต่ครูนิสิตคือจะแบบพูดกันได้พูดกันเอง มันหนูก็เพื่อนคุยเรื่องหนังอยู่เขาก็มาคุยด้วยอืม
อ่าดีมากดีมากเนี่ย
ทำงานเสร็จเล่นเกมกันยังชวนเขาเล่นด้วยเลย
อ่าเนี่ยเออ
เขาก็ไม่ว่าอะไรหนูหนูชอบนะครูแบบนี้คือแบบมันโอเค มันดีกว่าแบบที่แบบต้องมานั่งแบบ
คือมันทำให้เด็กไม่เบื่อโรงเรียนนะฮะ
เคร่งทุกเรื่อง ใช่
อืมก็เด็กมันก็ไม่บางบางที
ค่ะ
อยู่บ้านจัดสรรก็ไม่มีเพื่อนบ้านนะคนบ้านจัดสรรนี่มันไม่ได้มีเด็ก มาวิ่งไล่เบรกบ้านนู้นบ้านนี้มาวิ่งไล่กันเหมือนเด็กในชุมชนไม่เหมือนกันนะพี่น้องชีวิต คนบ้านจัดสรรกับคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยการใช้ชีวิตของเด็กแตกต่างกันไปแตกต่างกันมากเลยนะคนที่มีความเป็นชุมชนเนี่ย
อืม
ก็จะมีเด็กจะมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเยอะหน่อยนะไม่เหมือนบ้านคนที่อยู่หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยมัน อยู่แบบตัวใครตัวมันจริงๆนะ
อืมใช่ค่ะ
อืม อืม
แต่หนูคิดว่าถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเพื่อนน่าจะกล้ากันเยอะตอนนี้มันยังมีกฎหมายคุ้มมันอยู่
อืมนะฮะ
เพราะเวลาหนูคุยกันมันกับเพื่อนสนิทอะหนูคุยรู้เรื่อง
อ่า
แต่เวลาจะชวนทำอ่าอันนี้เขาก็แบบเงียบกันละหนูก็เลยโอเคเข้าใจ
มัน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  มันต้องเริ่มบทที่หนึ่งก่อนนะอย่างหนูนี่มันถ้าเป็นเรียนหนังสือก็อยู่ชั้นมัธยมแล้วนะเพื่อนยังอยู่ประถมเลยคุณต้องคุยในเนื้อหาที่มันเป็นประถมก่อนเว้ย ใช่ไหมล่ะเออคุณอย่าโอ้โหกูยังไม่ค่อยซึมซับเลยหนึ่งหนึ่งสองคืออะไรเลยหยกมึงจะมาชวนกู <laughs> ไปถือโพแล้วเนี่ยเออ
ไอคนนี้หนู ไอคนนี้หนูเคยถามเรื่องเออเรื่องปาตานีแล้วเขาก็เข้าใจนะ
เหรอ
อืม
แต่แต่ใจเขายังไม่ได้เหมือนเราไงบางที พ่อแม่เขาอาจจะยังจะเป็นสลิ่มอยู่ก็ได้หนูโชคดีนี่มีที่มีพ่อแม่ส่งเสริมนะถือว่านะเออ
อ่าใช่ เฮ้ยพ่อหนูก็ค่อนข้างไทยเฉยไทยสลิวนะ
รู้สึก จริงดินะอ้าวทำไมล่ะแม่แม่สนับสนุนอ่ะ
จริงป้านะด้วย ก็แม่แบบแม่เห็นว่ามันไม่ชอบทำแม่ก็สนับสนุนแม่ก็เออเอาเต็มที่เพราะว่าแบบ
นี่แม่เนี่ย
แม่เป็นคนไม่ชอบขวางหนูเพราะหนูเป็นคนแบบชอบรั้นด้วย
เอ้าเด็ก ลันเด็กฉลาดเว้ยนะฮะเราไม่ได้เออเออเออเนี่ยเออเราไม่ได้เป็นเออนี่หว่า
<chuckles> ส่วน อ่าตอนที่แบบตอนที่แบบฟังไปเย็นเนี่ยพ่อก็เคยแม่กับพ่อก็เคยมาเสิร์ฟไอ้นัทพูดอะไรแต่พ่อก็บอกว่าแม่ฟังเลยได้สาระทีนี้ก็ทะเลาะกันยะโอ้ยปวดหัว
เลอเลอเขาทะเลาะกันไหมทะเลาะกันไหมเพราะเพราะเพราะลุงขุนทองเนี่ยครอบครัวล้าวฉานมาหลายครอบครัวนะ
<laughs> ไม่พ่อก็โทรบอกว่าแค่แซวเล่นๆแม่ก็มันไม่เล่นโอ้โหทีนี้ก็ไอ้นั่นเลย
เหรอโอ้
หนูก็เลยมาอยู่ฟังด้วยเลย
อ๋อ
เพราะว่า เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบพ่อแบบไม่อยากยุ่งแบบเวลาทำอะไรมากไหลไม่อยากเตือนเพราะว่าหนูเป็นคนชอบเถียงแล้วเวลาหนูว่าหนูก็ว่ากล้าว่า
อ๋อ
เขาก็เลยไม่อยากว่าหนูกัน
ครับครับครับอืม โอ้ก็แม่แม่ ก็แม่ก็ดีนะโชคดีหนูโชคดีเรื่องที่เขาไม่ได้ต่อต้านไปทุกอย่างแต่แต่เพื่อนเขาไม่ได้โชคดีเหมือนหนูไง
อืม อืม
ดังนั้นการที่จะชวนทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องดูทิศทางลมให้ดีนะค่อยๆนวดค่อยๆนวดไปนะได้สักคนสองคนก็ถือว่าเป็นความภูมิใจแล้วนะ ลองดูลองทำดูลองทำดู
อืมค่ะ
และในแวดวง นักเรียนนี่ ระดับมต้นนี้เขา สนใจการเมืองกันบ้างไหม
ที่หนูเห็นมีสนใจนะคะ
เหรอ เขารู้ไหมสามกีบคืออะไรอ่ะมสองเนี่ยเขารู้ไหมสามกีบคืออะไร
เคย อ่ารู้กันทั่วค่ะมหนึ่งก็รู้ค่ะรู้ตั้งแต่มหนึ่งเลย
โอ้โหสามกีบคืออะไรนะ
เคยมี
อืม
เคยมีกลุ่มกลุ่มไลน์รวมระดับชั้นอะแต่ว่าหนูทำหายไปละ
เออ
เขาพูดถึงการเมืองกันด้วยพูดถึงแบบตอนม็อบคอฟอฉีดน้ำฉีดแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุม
เออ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 
เอาข่าวมาลงกันนะคะ
มีการพูดถึงกลุ่มนักเรียนเลวอะไรบ้างไหมเพื่อนเพื่อนเราทั้งนั้นนั่นน่ะพวกนั้นน่ะ
มีค่ะคือโรงเรียนหนูอะมีกลุ่มแบบเหมือนสาขาย่อยของนักเรียนเลวมาอยู่อยู่แล้วด้วย มั้งคะ
อื
รู้สึกว่าเหมือนเป็นสาขาย่อยของนักเรียนเลวเขาก็
ม โอ้สาขาใหญ่ของนักเรียนเลวเลยเหรอ
เคยจัด สาขาย่อยสาขาย่อยมั้งคะรู้สึกเป็นสาขาย่อย
อ๋อสาขาย่อยโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ อืมเรารู้สึกยังไงมี
แต่หนูยังไม่เคยไปร่วมกับเขาก็โอ
รู้สึกเฮ้ยไอ้กูอยากจะไปเข้าไปร่วมกับเขามากเลยอ่ะกูจะต้องทำยังไงเคยมีความคิดไหมเห็นเนี่ยเห็นเขาทำเนี่ยเห็นเพื่อนทำเนี่ย
ก็เคยเห็นเขาทำเห็นเห็นเขาทำก็เออก็เจ๋งดีว่ะ
ไอ้น้องอะไรน่ะมันมันมันเป็นสู้แบบสันติวิธีอะที่มันตัดผมอ่ะ
อ๋อมิมี่เหรอคะ
เออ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 
อันนั้นหนูก็คิดว่าแบบ เออเขาก็เสียสละแต่ว่าหนูก็ไม่ค่อยอยากจะสันติวิธีแล้วพอเห็นการกระทำของพวกตำรวจหรือพวกเนี้ย
เราทำได้แค่นี้อะมันแสดงออกได้แค่นี้เอออืม
แต่มันทำได้แค่ในปัจจุบัน ก็รอให้ถึงเวลามากกว่านี้ก่อน
ก็ ก่อนที่จะถึงวันนั้นก็ หาอะไรทำได้ก็หาทำไปก่อนนะ
ค่ะ
โน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปอืม
ก็พยายาม
นะ คุณพ่อนี่ไม่สนใจการเมืองไม่เอาเลยเหรอการเมืองหรือเขาเบื่อหรือเขายังไง
เอาแต่ส่วนใหญ่เป็นไทยเฉยไม่อยากเอาตัวเองไปยุ่งกับมันมั้งคะ ไม่แน่ใจเขาอีกทีหนึ่งอะ
อ๋อตายชอยเออ เออ อ่ะมีอะไรอีกไหมลูกมีอะไรอีก
เออแล้วก็แบบ ไอ้ทำโพก็โดนคดีอีกโอ้สาซื้อสติ๊กเกอร์มา
ใครนะใครโดนคดีอีกนะ
ก็ตะวันคุณตะวันเองคนเดิมกับเพื่อนที่ทำโพและโดน
อ๋อซื้อสติกเกอร์มา ต้องต้องต้องต่อสู้ด้วยเชิงสัญลักษณ์นะช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้ไปโรงเรียนไงการติดโบไม่ค่อยได้ไปไหนไม่รู้จะมีผลหรือเปล่าไปตลาดตลาดตลาดก็ อ่ามัด ผูกโบนะให้กำลังใจกันไปทำได้แค่นี้อ่ะเออ
หนูก็ปวดออก
อืม
ก็พยายามทำทำเต็มที่ทำอะไรได้ทำทำนะคะ
อืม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  ก็เห็นด้วยเห็นด้วยนะฮะ ก็เอาใจช่วยนะกิจกรรมต่อไปนี้มีอะไรในหัวหรือยังเนี่ย
อืม ยังแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่กับพยายามคิดคิดอยู่อะค่ะ
ก็ไม่มีใครชวนชวนใครใครก็ไม่ไปไปคนเดียวแม่งเลย
ใช่กล้าไปคนเดียวแต่ต้องพยายามหาวิธีหากิจกรรมหาวิธีคิดอยู่ค่ะ
ก็นี่แหละยืนทับซื้อเพลบนสะพานลอยน่ะเราได้ภาพเว้ยให้เพื่อนใครจะได้มึงมึงไม่ช่วยกูเดี๋ยวมึงมาถ่าย ไลฟ์สดกูหน่อยเออ เออช่วยถ่ายถือกล้องให้กูหน่อยเออ
อ่า
ที่เหลือกูจัดการเองหนูก็ไลฟ์สดไปยืนถือนั่นน่ะยืนเนี่ยถือโพขบวนเสด็จอะไรก็ได้
ค่ะ อืม
เดี๋ยวป๋าเจียมหัวผึ่งอีกด่ากูอีกเนี่ยอย่างนี้หาว่าลุงคุณทองโยกไหมเนี่ย
หนูว่ามันไม่ใช่อยู่อะไรทั้งสิ้นแหละเขาลุงแค่เสนอไอเดียแค่นั้นอะ
<laughs>
มันก็อยู่ที่คนทำอยู่หรือเปล่าคะ
คนไม่ทำมันก็ไม่ทำอยู่นั่นนะนะจะพูดให้ตายหาพูดให้
อ่าค่ะอันนี้พูดจริง
ให้ปากฉีกมันก็ไม่ทำอยู่นั่นแหละ
คือคนน่ะถ้าเขาเห็นด้วยแต่ถ้ามันจะไม่ทำมันก็ไม่ทำ
อืม
คือถ้าสมมติว่าแบบเห็นด้วยแต่ว่าใจยังไม่อยากทำเนี่ยเขาก็ไม่ทำหรอกมันอยู่ที่ใจ
ถ้าถ้าไปยืนทำโพลเนี่ยหนูหยก มีอะไรในใจหรือยังมีมีมี
อืม
มีโพลในใจหรือยัง
ประเด็น
เออ
โทษหรอ
เออ
ที่หนูเคยคิดเล่นๆนะ
เออ
ถ้าถามว่าแบบไอ้นั่นถ้าถามว่าขบวนเสด็จมันตัวหนึ่งสองถ้าทำโพลถามว่ารู้จักข้อสามไฟเย็นหรือไม่ถ้าไม่รู้จักสอนให้เขารู้จักมันจะโดดด้วย
โอ้
เคยคิดแบบเนี้ยเคยลองคิดนะคะ
เลอเลอ ทำไมไม่เอาแบบกลางๆล่ะเออประเภทโพล คุณเห็นประโยชน์ ของสถาบันกษัตริย์หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเออหรือ <laughs> กษัตริย์กับประชาชนใครสำคัญกว่ากันเออ แบบที่ตะวันมันพูดอ่ะ
ถ้ามีทำหน้าโรงหนังแล้วเขียนว่า ควรมีเพลงขึ้นก่อนหรือไม่
โอ้ยลากลำโพงไปด้วยได้ยิ่งเจ๋งเลยนะเปิด Wi-Fi เพลงไม่รักระวังติดคุกไปด้วยนะครับ เออ
<laughs>
ระหว่างเนี่ยเรายืนทำกิจกรรมเราก็ไม่ได้ใช้เสียงอยู่แล้วใช่ป่ะเมื่อไม่ได้ใช้เสียงเราก็ใช้ ลากไหมเอาลำโพงลากไปสักใบไหมเดี๋ยวลุงขุนทองซื้อให้เนี่ยเดี๋ยวเราดมพี่น้องซื้อให้เนี่ยเอาลำโพงลาก
ไม่ไม่ไม่ประเด็นคือหนูจะหอบไปยังไงบ้าง
ลากล้อไม่ต้องหอบลำโพงแบบเบาๆสักสองสามกิโลอืม
ไปทำที่ไหนดีครับคุณไปทำที่ไหนดี
หน้าห้าง
โอเค
เออ หน้าห้างเออ
ไปคนเดียว
<laughs> ไม่รู้อ่ะเออไม่รู้อ่ะนะเออ
เออก็ไม่ต้องมีลำโพงก็ได้มั้งสวยเอาแค่ตัวลำโพงก็ได้แค่นั้นแหละโอเค
เออ เออพูดถึงไม่ได้ก็ไม่ต้องมีเออ
ต้องมีความ อืม
เออ
เจ๋ง
<laughs>
แต่ก็อยากมีแต่ความ
ก็หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงคำว่า อาจจะหลีกเลี่ยงคำว่ากษัตริย์อ่ะเราใช้คำอื่นแทนเออ
อืม แต่แต่ความจริงมันก็รู้สึกอยากมีเพื่อนให้ร่วมเหมือนกันนะอยากมีเพื่อนแบบ
ถ้า แน่นอนมันอบอุ่นเว้ยมันมันไม่วังเวงแต่มันไม่มีใครให้ทำยังไงล่ะตะวันมันก็คงคิดแบบนี้แหละ
เรา ใช่
เออ
แต่คุณตะวันก็สุดยอดจริงคือคือแบบทำคนเดียวแล้วก็แบบเออเจ๋ง
เออนั่นแหละแหละ คิดคิดว่า สักวันหนึ่งกูจะเป็นแบบตะวันไหมเคยคิดไหมเอาถามจริง
หนู หนูไม่เคยคิดเทียบใครแต่หนูคิดว่าแบบอยากทำอะไรให้มันแบบเปลี่ยนให้มันแบบเป็นแบบ special บ้างแค่นั้นแหละ
ๆโอ้
ไอ้นั่นบ้าง
ธรรมดาแล้วโลกไม่จำใช่ไหม
อยากทำให้มันแบบ ทำอะไรสักอย่างให้มันรู้ถึงตัวแม่งเลยอ่ะให้มันรู้จัก
โอ้โหทำปุ๊บไอ้รู้หลงตัวแม่งเลยพี่น้องเอ้ยนะเด็กมันคิด
จะรู้กัน ใช่หนูเชื่อคิดอย่างนั้นไม่และคือหนูไปถามพี่
หนูใจร้อนไงลูก
ไม่ใช่หนูคือหนูเห็นใช่ไหมไอไอพวกพุทธอิสระมันเข้าใกล้ได้ขนาดใช่ไหมหนูก็เลยไปถามพี่จอมมันมีวิธีอะไรทำให้เข้าใกล้ได้ขนาดนั้นหนูมีความคิดจะไปชู
เออ
iPad ว่าไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองให้แม่งรู้ต่อหน้าต่อตาเลย แต่ความจริงมันมีแต่พวกมันเองเท่านั้นแหละที่เข้ากันได้หนูไปถามมาแล้ว
อืม อืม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  ครับ โอเควันนี้ก็มีเนี่ยเรื่องคุยกันเยอะแยะนะขอบคุณมากน้องหยกครับสวัสดีสวัสดี
อืม ค่ะ แล้วก็หนูแค่จะพูดอย่าง
อ้าวอะไรไอ้ตกใจหมดแล้วก็อะไร
ไอ้กำไร อี เอ็ม อ่ะ ถ้ามันจะติดคนที่แสดงออกทางการเมืองก็มันรู้ไปดิว่าติด ให้มันติดทั่วบ้านทั่วเมืองเลยถ้ามีคนออกมาพูดแล้วมันติดติดเอาเข้าไปอ่ะคนได้รู้ว่ามีคนไม่เอามัน
เออ เออเออนะนะ
หนูคิดอ่ะ อืมในเมื่อมันจะติดอ่ะก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะก็สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
โอเค bye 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 ขอบคุณฮะ นี่คือความคิดของเด็กมสองนะครับนะ เราก็ อาจจะมีคนคิดแบบนี้แต่อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาติดต่อกับช่องไฟเย็นอาจจะไม่รู้จักซะด้วยซ้ำไปนะครับที่น้องหยกเนี่ย ติดตามช่องไฟเย็นได้เพราะว่าแม่เขาแนะนำให้ดูนะฮะ อืม ด้วยด้วยพลวัต แบบนี้